อ่างศิลา ชาแนล ขอนำเสนอ กระสือนางมาย
ที่หมู่บ้าน ห่างไกลชนบทแห่งหนึ่ง ชาวบ้าน ยังคงประกอบอาชีพกันในแบบท้องถิ่น เช่น นางมาย ที่รับหาสมุนไพรของป่า และรับทำกับข้าวให้คนเจ็บป่วย นางมาย เป็นหญิงสาวตัวคนเดียวที่พ่อแม่จากไปนานแล้ว และเธอ ก็ใช้ชีวิตตามแบบแผนที่พ่อแม่เคยทำมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการหาของป่า และจัดทำสมุนไพร ยาแบบชาวบ้านบางอย่างขาย แต่บางสิ่งที่ไม่เหมือนกับพ่อและแม่ของเธอนั้น คือ นางมายไม่มีคู่ครอง และไม่เคยมีความรักแบบหญิงสาว จึงทำให้เธอกลายเป็นคนที่หนุ่มๆในหมู่บ้าน ไม่ค่อยอยากจะเจอหน้าสักเท่าไหร่ หากไม่จำเป็น โดมเพื่อนของมายเดินมา เออ มาย พี่มาขอซื้อยาให้แม่หน่อย มายตอบไปว่า ได้สิ ได้สิ ที่พวกพี่สั่งฉันไว้ ฉันห่อให้อย่างดีเลย อยู่นั่นไง ว่าแต่มาหาฉันตั้งสองคน พี่ดาวกับพี่โดมมาอย่างนี้อยากเจอหน้าฉันละสิ ดาวเออ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่น่ะ มาเพราะ มันอยากให้มาเป็นเพื่อน ไม่ใช่มาเพราะเออ มายพูดไปอีกว่า แหม ไม่ต้องทำเป็นปากแข็ง ร้อยวันพันปี ไม่เคยเห็นพี่ผ่านหน้าบ้านฉัน พอพี่โดมมา พี่ก็โผล่มาด้วยแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคิดอยากจะเจอหน้า ก็คงไม่มาหรอก จริงไหมจ๊ะ โดมพูด เออ นี่เงินนะ พวกพี่ไปก่อนละ คนในหมู่บ้านนั้น รู้ดีว่า หญิงสาวที่มักเข้าข้างตัวเอง และหลงตัวเองอยู่เป็นเนืองๆ มักจะชอบเข้าใจผิดว่า ชายคนนั้นชอบเธอ หรือชายคนนี้แอบหลงรักเธอ ทั้งๆที่จริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้น แต่เพราะว่าเธออยากจะมีความรักที่ดีๆ เหมือนกับพ่อและแม่ของเธอ เลยทำให้เธอไขว่คว้ามันมากจนเกินไปนั่นเอง ทุกๆวัน นางมาย มักจะออกเดินทางเข้าป่าไปตั้งแต่ฟ้าสว่าง เพื่อหาของป่ามาขาย และเก็บสมุนไพรนำมาทำยาพื้นบ้านบางอย่าง ที่บ้านของเธอทำขายกันมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้ว แต่ในวันนี้เธอกลับได้ยินเสียงร้องของใครบางคนแว่วลอยมาไกลๆ หญิงชราร้องขึ้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงตามเสียงนั้นไป จนได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง ที่ได้รับบาดเจ็บจากเครื่องมือดักสัตว์ หญิงชราร้องช่วยด้วย มายเห็นมายก็เรียก ยาย ยายเจ็บมากไหมจ๊ะ นางมายที่เห็นหญิงชราคนนั้นบาดเจ็บ ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือและแกะเอาเครื่องดักสัตว์ออก ก่อนจะช่วยพยุงหญิงชราที่บาดเจ็บกลับไปรักษาที่บ้านของเธอ นางมายพาหญิงชรามาทำแผลที่บ้านและดูแลหญิงชราอย่างดี ราวกับว่าหญิงชราคนนั้นเป็นญาติหรือคนในครอบครัวของเธอ มายพูดไปว่า ไม่ต้องกลัวนะยาย ฉันใส่สมุนไพรให้เรียบร้อยแล้ว พันแผลเอาไว้ให้สนิท แล้วเปลี่ยนผ้าบ่อยๆ วันสองวันก็ดีขึ้น ยายก็กลับบ้านได้แล้ว ว่าแต่บ้านยายอยู่ที่ไหนล่ะ จะให้ฉันบอกลูกบอกหลานให้เอาไหม หญิงชราก็พูดไปว่า ไม่ไม่ ไม่ต้องหรอก แค่นี้ก็เป็นบุญคุณมากแล้ว ยายอยากจะขอแค่พักอาศัยอยู่ที่นี่จนกว่าจะดีขึ้นได้ไหม มายตอบไปว่า ยายนอนพักให้สบายเลย ฉันนอนพื้นก็ได้ พักก่อนนะยาย ตลอดเวลาหลายวันที่หญิงชราต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านของนางมาย เธอก็ได้ดูแลหญิงชราเป็นอย่างดี ทั้งทำแผล หุงหาอาหารมาให้ ทำให้หญิงชราได้นอนพักรักษาตัวอย่างสบาย หญิงชราขอบใจแม่หนูจริงๆ หลายวันมานี้ หนูดูแลยายอย่างดีเหลือเกิน มาย ไม่เป็นไรหรอกจ้ะยาย อะไรช่วยกันได้ก็ช่วย ว่าแต่ยาย ให้ฉันบอกใครมารับไหม หญิงชรา ไม่เป็นไร ยายอยู่ไม่ไกล ว่าแต่พอจะมีอะไรที่ตอบแทนหนูได้บ้างไหม ถ้ายายพอทำได้ก็จะทำ มาย ไม่ต้องหรอกจ้ะยาย เงินทองฉันก็พอมี บ้านช่องก็สบายดี จะไม่สบายอย่างเดียวก็ เอ่อ หญิงชรา ถามอีกว่า มีเรื่องอะไรหนักใจ ลำบากใจอยู่หรือเปล่า เล่าให้ยายฟังได้นะ มายตอบไปอีกว่า คือ เอ่อ คือหนูอยากมีความรักค่ะ โตจนป่านนี้แล้ว ยังไม่มีคนมารักเลย มีแต่ไปรักเขา แต่อย่างว่าหนูทั้งอ้วน และหน้าตาก็ไม่ดี ถ้าหนูสวยก็คงจะดี เมื่อได้ยินสิ่งที่นางมายอึดอัด และทุกข์ใจมานานหลายปี หญิงชราก็เผยรอยยิ้มออกมาอย่างมีเสน่ห์เล่ห์ใน ชวนให้สงสัยว่าหญิงชรากำลังคิดอะไรอยู่ หญิงชราก็พูดไปว่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องทุกข์ใจจริงๆสำหรับคนบางคน ยายจะช่วยหนูเอง ตอบแทนที่หนูช่วยให้ยายหายดี ไม่ โธ่ยาย ยายพักผ่อนต่อเถอะ เดี๋ยวหนูจะออกไปหาของป่ากับเก็บสมุนไพรแล้ว หนูทำกับข้าวไว้ให้ยายนะจ๊ะ นางมายที่ออกไปเก็บของป่าและหาสมุนไพรตั้งแต่เช้า ก็เดินทางกลับมาจนเกือบจะถึงครึ่งวันแล้ว ก็เจอกับชาวบ้านสองคนที่เข้ามาขอคำปรึกษา มายพูดไปว่า พวกพี่ทำตามที่บอก รับรองเลยว่าอาการจะดีขึ้น ยังไงแวะมาเอาของเพิ่มที่บ้านฉันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ชาวบ้าน ขอบใจมากนะมาย ขอบใจจริงๆ ถ้าไม่ได้มาย พี่กับน้องก็ไม่รู้ต้องทำยังไง ไว้พรุ่งนี้พี่จะแวะไปหาใหม่นะ หลังจากพูดคุยกับชาวบ้าน นางมายก็เดินข้ามรั้วเข้าเขตบ้านตัวเอง ก่อนจะต้องประหลาดใจ นางมายเดินมาเจอกับหญิงชราที่นั่งยิ้มแย้มรอเธออยู่ ก่อนที่หญิงชราจะลุกขึ้น และยื่นของบางอย่างให้กับนางมาย หญิงชรา สิ่งนี้จะช่วยให้หนูได้ มันจะเป็นตามปรากฏปรารถนาที่หนูต้องการ แต่ต้องแลกกับบางสิ่ง หนูยินดีไหม มายถามต่อว่า หมายความว่ายังไงคะ หญิงชรา แค่หนูทำตามที่บอก รับไปแล้วก็ถือว่ายินดีแล้ว ยายไปก่อนนะ แม้จะมึนงง ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่หญิงชราต้องการจะสื่อคืออะไร แต่พอคิดว่าลองดูก็ไม่น่าเสียหาย นางมายจึงตัดสินใจที่จะลองทำตามที่หญิงชราบอก และอ่านในกระดาษให้จบก่อนเวลาเที่ยงคืน และดื่มน้ำในขวดนั้นให้หมด เช้าวันต่อมา นางมายไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เธอยังคงมองเห็นกับตัวเองเป็นคนเดิม และรู้สึกผิดหวังกับตัวเองที่เชื่อคำพูดของหญิงชราที่บาดเจ็บ ที่ไม่แน่ใจว่าสตินั้นสมประกอบดีมากน้อยแค่ไหน นางมายเตรียมตัวที่จะออกเดินทางเข้าป่า เพื่อไปหาของป่าและสมุนไพรเหมือนอย่างเช่นเคย แต่จู่ๆชายหนุ่มที่อยู่ต่างบ้านออกไป ซึ่งกำลังเดินทางกลับจากวงเหล้าที่ไปเมามายมาเมื่อคืน ก็ได้หยุดยืนมองนางมายอย่างน่าประหลาดใจ นางมายที่ได้เห็นอย่างนั้นก็รู้สึกอึดอัด ชาวบ้านคนนั้นถามนางมายว่า จะไปไหนน้อง น้องมายคนสวย จะไปเก็บเห็ดหาของป่าเหรอ ให้พี่ไปช่วยไหม เข้าป่าคนเดียวระวังจะมีคนมาฉุด พี่เป็นห่วง เหตุการณ์ในเช้าวันนั้น เปลี่ยนชีวิตของนางมายไปเพียงชั่วข้ามคืน นางมายกลับเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในหมู่บ้าน ทั้งหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ต่างพากันแวะเวียนเอาอกเอาใจนางมายกันไม่ขาดสาย ซึ่งเป็นที่ทำให้นางมายมีความสุขเป็นอย่างมาก ในแบบที่เธอไม่เคยเป็นมาก่อน และเพราะทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป ทำให้นางมายเริ่มเป็นที่น่าอิจฉาและหมั่นไส้ของสาวๆในหมู่บ้านที่ต่างพากันซุบซิบนินทา กระทั่งความรักกลับกลายเป็นเหมือนราคะ บางอย่างที่ไม่อาจฉุดให้นางมายหยุดตัวเองไม่ให้หลงระเริงกับความรักความต้องการ นางมายกลับกลายเป็นหญิงสาวที่มากรักและมากกาม ที่มิอาจห้ามได้ ไม่เว้นแม้กระทั่งชายที่มีภรรยาหรือคนรักอยู่แล้ว นางหน่อยที่ไม่รู้ว่าพลสามีที่หล่อเหลาและหน้าตาดีของตัวเองมาหลงไหลติดพันนางมาย ไม่ยอมที่จะกลับบ้านกลับช่อง ไม่ไปดูแลลูกเมีย ก็ได้ตามมาดูชายคนรักของตัวเองที่อยู่บ้านของนางมาย นางมายและพลอยู่ในห้องกันสองต่อสอง พร้อมที่จะระเริงรักกันอย่างเร่าร้อน โดยที่หารู้ไม่ว่าบางสิ่งที่นางมายที่แรกนั้นกำลังจะท้วงบางสิ่งที่นางมายเพิ่งได้รับ พลที่กำลังหมายจะเข้าไปจูบพิษนางมายที่สวยเกินต้านทาน กลับต้องตกตะลึง ที่ต้องเห็นนางมายกลับกลายหน้าตาเป็นเหมือนหญิงสาวอัปลักษณ์ ก่อนที่เขาจะกระอักเลือดออกมาด้วยความเจ็บปวด เลือดของพลสาดกระเด็นไปทั่วใบหน้าของร่างกายนางมาย ก่อนที่ส่วนหัวของนางมายจะค่อยๆถอดออกมาจากร่างกายอย่างช้าๆ ส่วนมือของนางมายก็เปลี่ยนเป็นกรงเล็บที่แหลมยาว ที่กำลังข่วนเอาเครื่องในของนายพลออกมา ในส่วนหัวได้กัดกินอย่างอร็ดอร่อย เสียงประตูห้องเปิดออกอย่างรุนแรงจากแรงถีบของนางหน่อย ก่อนที่นางหน่อยจะแขนขาอ่อนแรง เมื่อได้เห็นภาพที่สยดสยอง กระสือนางมายกัดกินเครื่องในสามีของเธอ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองนางหน่อย ด้วยสายตาที่ไม่ใช่มนุษย์ นางหน่อยรีบวิ่งหนีออกจากบ้านของนางมาย โดยที่ไม่สนว่าผัวของเธอจะเป็นอย่างไร นางหน่อย วิ่งผ่านชายหนุ่มชาวบ้านประมาณสี่ห้าคน ที่เลิงล่ากับ กำลังจะเดินออกจากบริเวณบ้านของนางไม้ นางหน่อยตะโกนไปว่า ผีหลอก ผีหลอก นางไม้มันเป็นกระสือ นางไม้มันเป็นกระสือ ชาวบ้านตกใจหันไปมอง ชาวบ้านพูดว่า นางหน่อยมันเป็นอะไรวะ เสียงตะโกนโวยวายอย่างกับเห็นผี ชาวบ้านหันไปอีกคน มองไป กะกะกะกระสือ กระสือเว้ยกระสือช่วยด้วย นางไม้เป็นกระสือ ชาวบ้าน ที่เห็นอย่างนั้น ต่างก็พากันวิ่งหนีแตกกระเจิง ก็จบแล้วนะครับกับเรื่องเล่า กระสือนางไม้ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ